เมย์เพิ่งรู้ว่าอาการมือลอกที่เกิดตอนเนี้ย มันน่าจะเป็นมาจากทริป เอเวอเรสต์นะคะ ตอนแรกเข้าใจว่าแบบไปแช่ผ้าแล้วมันลอก ตอนนี้สภาพมือก็คือจะแบบเยินมาก เมื่อคืนที่เราทา บี เอช เอ ไปนะคะ สิวมันก็ขึ้นหัวหนองให้เจาะแหละ อืม อื้อหือ อุ๊ย ตะกี้กล้องบังเหรอ ดูดิ ภาพในกล้องเนี้ยกับในกระจกอะ ผิวสภาพผิวค่อนข้างที่จะตรงกันมากๆ ยกเว้นเฉดสีนิดนึงนะคะ คือหน้าเมย์จะเหลืองกว่าในกล้องนิดหน่อย แต่ว่าพวก detail ผิวอะไรเงี้ย ใกล้เคียงกัน ช่วงนี้ชอบทาน้ำมันอะทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวเลย จริงๆก็สามารถทำได้สองแบบนะคะ คือค่อยๆ layer ไปทีละหนึ่งข้อนิ้วชี้ก็ได้นะคะ รอให้เขาแบบว่าเซ็ตตัวแล้วค่อยลงอีกหนึ่งข้อนิ้วชี้ ก็เหลืออีกนิดนึงนะคะ ก็เติม เสร็จละ กันแดดสองข้อนิ้วชี้ งั้นเดี๋ยวจะทาเป็น ointment ของ Secret Home ไปก่อนนะคะ อิปซ่าเหมือนเดิม เน้นแค่แบบว่ากันแดดมันไม่เงามากนะคะ เพราะว่าถ้ากันแดดมันมันมันไม่ได้มีการซับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราโดนฝุ่นโดนอะไรมันก็จะมาเกาะแทนเนาะ เมย์เช็ดปากเรียบร้อยแล้วนะคะ ointment เมื่อกี้ไม่ได้แบบมีอะไรเคลือบอยู่แล้วนะคะ เอ่อ ก็เดี๋ยวเมย์จะใช้อันนี้ อันนี้เป็นลิปบาล์มเปลี่ยนสี แต่ว่าเราไปสักปากมาแล้วนะคะ เรื่องสีเราก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่แต่ว่า อืม เฮ้ย ก็น่าจะดีขึ้นแหละ เพราะว่าตอนนั้นลองแล้วมันก็ดูชมพูขึ้น แล้วก็ที่เมย์ชอบมากๆอีกอันนึงเป็น lip oil ดูความ oil ดิ เนี่ย อืม ทาเยอะมาก ว่าไงคะ อืม เอาเลยค่ะ ตาม ลงอันนี้ไป อันนี้ด้านนี้ แล้วก็สีชมพูด้านนี้ ยาวไหมคะ
ห้าสิบครั้ง
ไม่ เมื่อกี้หนูแอบปัดบัตรอ่อนมาข้างในสองสี มองแทบไม่ออกเลย หนูปัดน้อยไปเหรอ รองเท้าคัชชูสีขาวนุ่ม คิดว่าน่าจะแบบเหมาะกับการเดินอะ พอดีมาก เมเท้าสามห้านะคะ หารองเท้าค่อนข้างยาก แต่ว่าอันนี้คือแบบมีไซส์เล็กแล้วก็พอดีนะ เนี่ยพอดีเลย เสื้อขาวหรือไม่ก็กางเกงขาวนะคะ อืม รู้สึกว่าแบบมันเข้า